สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy Toys Room นะครับ EP ที่ 40 นะครับ ก็ให้มันต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะ วันนี้ผมนำนาฬิกาข้อมืออีกเรือนหนึ่งมาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นแบรนด์ไซโก้เหมือนเคย นะครับสำหรับรหัสของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ SPB นะครับ 147 J1 นั่นเองนะครับ ตัว J ก็หมายถึงว่า Japan นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผลิตในญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับ รหัส SPB 147 นะ โดยที่โมเดลนี้มันจะมีด้วยกัน 3-4 รุ่นนะครับ SPB 143 145 147 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีออกมาอีกนะ แต่ว่าโมเดลตั้งต้นเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่ 2-3 รุ่น ซึ่ง อาจจะต่างกันใน detail เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่า ขนาดตัวเรือนหรือว่า body อะไรเนี่ยเหมือนกันนะครับ อาจจะต่างที่แบบ marker เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ ตัว dial นะครับ ตัวหน้าปัดเป็นสีเทาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี 2-3 รุ่นสายเหล็กสายยางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ท่านใดสนใจลอง search ดูนะครับ มันรหัสนี้แหละ 3-4 รุ่นนี้ นะครับ มาดูที่ตัวนี้กันก่อน SPB 147 นะครับ น่าจะเป็นการต่อยอดมาจากรุ่น SPB 051 นั่นเองนะครับ ตัวนี้มันออกมาทีหลัง 051 ตัวที่ผมเคยเอามาให้ดูไปก่อนหน้านะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นแบบจัดๆเลยนะครับ ของตัว 62 MAS นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิกาดำน้ำรุ่นแรกของทางไซโก้เขานะครับ โดยที่ตัวนี้ จะมีความใกล้เคียงกับตัว รุ่นแรกนะครับ อยู่มากกว่าตัว SP ตัว 051 นะครับ ตัว SBDC 051 ด้วยขนาดนะครับ ด้วยทรงขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความ ใกล้เคียงกับ 62 MAS มากกว่านะครับ รวมถึงขนาดนะ มาดูกันที่วัสดุกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็วัสดุเหมือนเคยนะครับ ตัวนาฬิกาโลหะพวกนี้ก็วัสดุเขาจะเป็น stainless steel อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ SPB 147 ก็จะเคลือบ Diashield มาด้วย ซึ่งเป็นนวัตกรรมของทางไซโก้เขานั้นไหนว่าเคลือบแล้วก็เป็นรอยยากนะครับ ผิวขัดเป็นแบบนี้ นะครับ ตัว body เนี่ยด้านข้างเขาก็จะทำผิวมาเป็นแบบด้านๆนะครับ เป็นซาตินนะ แล้วก็จะมีขอบตรงนี้นะครับ นิดนึงก็จะทำเป็นเหลือบเงาๆเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นด้านนะ แล้วก็มีเหลื่อมนิดนึงให้มันเป็นเงานะครับ ซึ่งสวยนะ ตรงเส้นนี้มันทำให้เครื่องตัวเรือนมันมีมิตินะครับ ดีกว่ามันตัดเป็นฉากไปเลยนะครับ มันก็จะดูด้านๆไปหมด อันนี้มันก็ มีความใส่ใจในการออกแบบนิดนึงนะครับ ก็ตัดเป็นเงาเส้นเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ ก็เป็นรูปทรงนาฬิกา diver แบบโบราณนะครับ เม็ดมะยมจะอยู่ด้านข้างตรงกลางนะครับ จะไม่ shift มาด้านล่างเหมือนกับไซโก้รุ่นใหม่ๆนะ แล้วก็ไม่มี crown guard หรือว่าบ่าป้องกันเม็ดมะยมนั่นเองนะครับ ตามแบบฉบับของนาฬิกาดั้งเดิมนะครับ ตัวเรือนก็ไม่หนามากนะครับ ทีนี้ตัวที่ผมเลือกมาวันนี้เป็น SPB 147 นะครับ ตัวหน้าปัดจะสังเกตว่ามันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับ เป็นสีน้ำตาลแบบ sunburst นะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาล นี่มุมนี้เห็นชัดเห็นไหมครับ แล้วก็รวมถึงเข็มนะครับ แล้วก็ marker ต่างๆนะครับ จะใช้เป็นสีทองทองแบบนี้ นะครับไม่รู้เห็นไหมนะเนี่ยมันเป็นสีทองนะครับมันจะไม่ใช่สีเงินเงินนะครับแล้วก็พรายน้ำเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นสีเหลืองนวลๆด้วยนะให้มันดูวินเทจนะครับโดยส่วนตัวตัวนี้สีเนี้ย แรกๆดูในรูปผมเฉยๆนะแต่พอเห็นตัวจริงมันดูวินเทจดีนะคือมันดูแบบเหมือนนาฬิกาโบราณเลย marker ก็เป็นสีทองนะครับหน้าก็เป็นน้ำตาลดูเฉยๆหน่อยนะครับวัสดุที่ bezel นะครับ bezel เนี่ยเขาจะทำเป็นร่องลึกลงไปเลยนะครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยใช้ stainless steel นะครับในการทำนะครับจะไม่ใช่อลูมิเนียมแบบเป็นฟิล์มเหมือนที่เราเรียกกันนะครับตัวเนี้ยตัว bezel เนี่ยนะครับ ที่เป็น insert เนี่ยจะเป็นเซรามิกโทษนะครับเป็น stainless steel นะครับแล้วก็ทำการ เซาะร่องไว้นะครับรวมถึงมีพรายน้ำอยู่ตรง marker ตรงกลางนี่อีก1จุดนะครับแล้วก็ จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งของรุ่นนี้นะครับก็คือตัวกระจกนะกระจกเนี่ยจะเป็นคริสตัล sapphire นะครับซึ่งกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเคลือบ AR coating ไว้ภายในนะ แล้วก็ยังคงเป็น ตัว sapphire แบบ dome sapphire อยู่เห็นไหมฮะว่ามันจะมีความโค้งๆอยู่ เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบเรียบพลึดไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมุมนี้เห็นชัดหน่อยอย่างนี้นะ เห็นไหมครับมันจะปูดขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือตรงกลางมันจะสูงที่สุดปูดอย่างนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละ มันมีโอกาสไปกระแทกอะไรแล้วก็โดนกระจกก่อนได้ง่ายนะครับเพราะว่า ตัวกระจกเนี่ยมันสูงกว่าทุกส่วนอื่นทั้งหมดของตัวเรือนเลยนะครับก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังในการใส่นิดนึงนะครับแลกกับความสวยงามนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเรือน body ก็เป็นแบบนี้นะครับขาก็จะเป็นเหมือน 62 MAS เลยคือจะดูเฉยๆเห็นไหมครับว่าตรงบ่าสายเนี่ยเขาจะตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะครับคือไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยเห็นไหมฮะ เรือนนี้ใส่สายยางมามันจะเห็นง่ายหน่อยเห็นไหมฮะบ่าสายมันจะเป็นแบบเฉยๆเลยนะครับสี่เหลี่ยมเหมือนนาฬิกาโบราณเลยนะครับแต่เรือนนี้ผมชอบมากเลยนะครับขนาดมันเล็กด้วยนะครับ มาดูที่ฝาหลังนะครับฝาหลังก็เป็นแบบไขเกลียวนะครับมีรูปโลโก้คลื่นอยู่ตรงนี้นะครับกันน้ำลึก200เมตรนะครับตามมาตรฐานนาฬิกา diver รุ่น กลางๆของตัว Seiko เขานะครับมี mark วันที่อยู่ที่เนี่ยนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกาตรงนี้นะครับไม่มีตีกรอบไม่มีอะไรมาอย่างใดนะครับก็ตัวเลขใหญ่เห็นชัดเจนดีประมาณนึงนะครับถ้าสายตายังไม่ยาวมากก็ยังเห็นนะ โดยรวมๆผมชอบนะรุ่นนี้มันดูแบบ ตำแหน่งวันที่ตำแหน่งอะไรมันก็ดูสมมาตรดีนะครับดูแบบมันไม่มีแบบกระเด้งออกมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยรวมๆมันดูแบบมันดู clean ดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูสายกันสายที่เปลี่ยนเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนมานะมาใส่สายแบบวาฟเฟิลนะครับจริงๆแล้วสายเดิมที่เขาให้มาก็จะมีลายแบบ เป็นลายคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะฮะจะอาจจะไม่ได้เหมือนอันนี้นะฮะแต่ว่าเป็นสายยางหน้าตาแบบนี้แหละคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าวัสดุจะเป็นซิลิโคนแล้วก็ตัว buckle จะเป็นสแตนเลสแต่ว่าผมมันเป็นคนส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบใช้สายซิลิโคนนะครับมันเด้งๆผมไม่ชอบผมจะชอบใช้สายยางที่เป็นแบบ ยางธรรมชาติมากกว่าก็เลยเอาสายลายนี้มาใส่นะครับเป็นสายลายวาฟเฟิลซึ่งผมว่ามันดูสวยกว่าด้วยมันดูแบบโบราณกว่าดูวินเทจดี นะครับ ตัวมะยมนะครับนาฬิกาเรือนนี้ก็ เป็นนาฬิกาแบบอัตโนมัตินะครับ หรือ automatic ที่เขาเรียกกันนะ ก็คือเป็น self winding automatic นะครับ ก็คือสามารถไขลานได้นะครับ แล้วก็ขณะที่เราใส่อะ ถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆ ตัวจักรกลโรเตอร์ภายในมันจะปั่นไปปั่นมาเรื่อยๆ เพื่อขึ้นลานนาฬิกาเองอัตโนมัตินะครับทำให้เราไม่ต้องคอยมาไขลานนาฬิกานะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราจอดไว้แบบสัก 4-5 วันแล้วมันหยุดเดินไปเราก็ต้องมาไขๆนะครับ ก็มะยมเป็นแบบเกลียวนะครับ ไขออกมาเกลียวก็ทำได้ smooth ดีนะ แล้วก็การขึ้นลานอะไรเนี่ยก็โอเคนะครับ ดูมีความ แน่นดีนะครับ ไม่แบบหลวมๆมากนะฮะ แล้วก็ตัวมะยมก็เป็นแบบ 2 จังหวะนะครับ ดึงจังหวะแรกไว้ตั้งวันที่นะ อย่างเงี้ยนะครับ ดูที่เลขเนี่ยนะดูเวลานะครับ 24 เนี่ยเห็นไหมว่าเราจะหมุนตั้งเวลาได้เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงมาอีก step หนึ่งนะครับ จะแฮกเข็มได้เข็มวิจะหยุดเดินเห็นไหมครับ เพื่อเอาไว้ตั้งเวลาให้มันเที่ยงตรงนะ เราก็จะสามารถ เทียบเวลาได้โดยที่นาฬิกายังไม่เดิน นะครับ อันนี้ก็ เป็นจุดประสงค์ของไอ้ระบบการทำให้เข็มมันหยุดเดินได้นะครับ การแฮกเข็มนี่ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับตัว bezel นะครับก็เป็น one directional นะครับ rotating bezel นะครับเอาไว้ออกแบบมาเพื่อการดำน้ำคือมันจะหมุนย้อนเข็มได้อย่างเดียวนะครับ เอาไว้ตั้งเวลานะ มันจะหมุนไปทางนี้ไม่ได้นะครับ หมุนย้อนได้ทางเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเด่นของเรือนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องนะครับ นาฬิกาตัวนี้เป็น นาฬิกาเกรดกลางๆ ค่อนไปทางสูงของตัวไซโก้เขานะก็ เครื่องที่ใช้นะครับ เครื่องนาฬิกาตัวนี้จะเป็นรหัส caliber คือ 6R35 นะครับ ซึ่ง 6R35 ก็พัฒนาต่อมาจาก 6R15 ในรุ่น Sumo นะครับ ที่เห็นกันเยอะๆว่าใช้ 6R15 นะครับ พวก SPB 051 ก็ยังเป็น 6R15 นะ ตัวนี้จะใช้รหัสเครื่องเป็น 6R35 แล้ว โดยที่จุดเด่นหลักๆ ที่ต่างกันระหว่าง 6R15 กับ 6R35 เนี่ย ก็คือตัวนี้มันจะสำรองพลังงานได้นานกว่านะครับ คือ 6R15 นี่รู้สึกจะอยู่ประมาณ 40 กว่าชั่วโมงนะฮะ 46 หรืออะไรประมาณนี้ประมาณ 40 กว่าชั่วโมงนะครับ มาเปลี่ยนเป็น 6R35 เนี่ย ก็สำรองพลังงานได้นานถึง 70 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เกือบเกือบ 3 วันเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่ารุ่นที่แล้วแหละนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสวมใส่ให้ดู นาฬิกาเรือนเนี่ยเดี๋ยวผมขอใส่ก่อน นาฬิกาเรือนเนี่ยข้อดีคือมันไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับ ผู้หญิงนะครับก็ยังพอใส่ได้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชายที่มีข้อมือเล็กแบบผมอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมครับว่าใส่แล้วมันจะไม่มีความแบบ oversize มากนะครับ ซึ่งโดย look ของนาฬิกาวินเทจมันก็จะเป็นท่านี้แหละนะครับ คือจะต้องดูแบบไม่ใหญ่จน over ออกมานะครับ ข้อมือผมเล็กมากนะครับ ข้อมือผมประมาณ 5 นิ้วเอง นะครับ เนี่ยก็ยังใส่ได้นะครับ โอเคเลย นะครับ คือมันใส่มาแล้วมันแบบดูไม่ oversize มากนะครับ สวยดี แล้วก็คุณผู้หญิงก็ยังสามารถสวมใส่นาฬิการุ่นนี้ได้ด้วยเพราะเรือนมันไม่ใหญ่นะครับ diameter รุ่นนี้ใกล้เคียงกับตัว 62 MAS โบราณเลยนะครับ คืออยู่ที่ประมาณ 40 มิลนะครับตามสเปคเขานะเนี่ยผมวัดให้ดูจาก bezel นะฮะ เนี่ยอยู่ที่ 40 มิลพอดีเป๊ะเลยนะครับ คือถือว่าเป็นนาฬิกาถ้าเทียบกับนาฬิกายุคสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับ ใส่ง่าย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วน 62 MAS ดั้งเดิมรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 38 มิลบางครั้งนี้เขาก็ขยับขึ้นมานิดนึงให้มันดูร่วมสมัยนะ แต่ว่า ไม่ได้ใหญ่จน oversize แบบ 42 44 มิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ จะต้องเป็นคนข้อมือใหญ่นิดนึงถึงจะใส่สวยนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับเรือนนี้ นะครับ SPB 147 สวยดีนะครับ ท่านใดชอบนาฬิกา look vintage เนี่ยผมบอกเลยเนี่ยใช่เลย นะครับ หน้าน้ำตาล marker ทองนะครับ น้ำตาลสวยนะเป็นน้ำตาลแบบเข้มๆเกือบจะดำบางมุมมันก็ดูเป็นดำๆนะครับ เหมือนน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ คล้ายๆ Tudor Black Bay 58 เหมือนกันนะ ความรู้สึกผมเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยคล้ายๆ Tudor Black Bay 58 นะครับ ไอ้รุ่นเรือนเล็กเขาออกมาใหม่ ทีนี้ มาถึงส่วนของ ราคานะครับ ราคารุ่นนี้ราคาตั้งในช็อป น่าจะอยู่ประมาณ 40,000 ปลายๆนะ เท่าที่ผมทราบมานะครับ 40,000 กว่าบาท แต่ว่าอันนั้นก็คือราคาตั้งนะครับ ราคาที่เราจะซื้อกันจริงๆเนี่ย ไซโก้เนี่ยส่วนใหญ่ส่วนลดมันจะเยอะอยู่แล้ว ยิ่งถ้าซื้อกับตัวแทนข้างนอก หรือว่าเรามีร้านรู้จักอะไร ซึ่งมันก็เต็ม Facebook เต็มอะไรไปหมดนะฮะ มันก็ไม่ต้องมาไอ้นี่กันมาก ก็ราคามันจะอยู่ประมาณ 20,000 ของใหม่นะ จะอยู่ประมาณ 26,000 อะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบมาถูกที่สุดที่เป็นของใหม่นะครับ จะอยู่ประมาณ 26,000 บาทนะครับ ไม่น่าจะมีต่ำกว่านี้ นะฮะ แต่ว่า เรือนนี้ผมก็เช่นเคยนะ ผมซื้อมือสองมานะครับ แต่ว่าสภาพใหม่กิ๊บเลยน้องคนขายน่ารักมากเลยเขาขับรถจากอยุธยามาให้ผมเลย นะครับ ผมซื้อมา 19,000 บาทโดยประมาณ นะครับ แถวๆนี้แหละบวกลบค่าน้ำมันอะไรนิดหน่อยซื้อมาประมาณ 19,000 นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์นี่เองนะฮะ ประมาณต้นเดือนเนี่ยแหละ วันต้นเดือนนะครับ เพิ่งได้มาเอง เดือนนี้นะครับ ก็ไม่เอี่ยมเลยก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับอุตส่าห์ขับรถมาให้จากอยุธยาเลย ทีนี้ผม ไอเรือนนี้ตอนแรกนะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึง จริงๆตอนแรกอะผมอยากได้สีนี้นะครับ อันนี้คือ SPB 143 มันคือรุ่นเดียวกันเห็นไหมฮะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหน้าสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ marker เข็มอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีเงิน นะครับ ตัวหนังสือที่ bezel ก็เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสายเหล็กนะกะว่าจะเอาสีนี้แหละ แล้วก็ มาใส่ สายยางนะครับ ปรากฏว่ามันหาไม่ได้นะครับ แล้วพอดีน้องคนนี้เขาทักมานะครับเขาบอกเขามีสีนี้ผมก็เลยแบบนั่งส่องไปส่องมาไปดูรีวิวฝรั่งนะมันสวยดีว่ะ ก็เลยคิดว่าซื้อมาก่อนเดี๋ยวถ้าเจอสีดำใครขายอีกก็ค่อยซื้อมาอีกที หรืออาจจะขายเรือนนี้ไปเปลี่ยนเป็นเรือนนู้นอะไรก็ค่อยว่ากันไป แต่ถ้าจังหวะนี้ก็คิดว่าคงเก็บไว้แหละ เพราะว่าสีนี้มันก็สวยดีแล้วผมก็ยังไม่มีนาฬิกาสีนี้ด้วย นะครับ เหลืออะไรอีกล่ะอ๋อเหลือจุดเด่นอีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมทำให้ดู ตัวนี้นะครับผมชอบพรายน้ำมันมากขอแวบนิดนึงนะพรายน้ำเนี่ยมันเป็นสีแบบเห็นไหมฮะว่ามันเป็นสีแบบเหมือนสีไข่ไก่นะคือทำให้มันดูวินเทจนะครับสีเป็นเหลืองนวลๆแต่เวลามันเรืองแสงนะมันจะเป็นสีฟ้านะครับไม่ใช่สีเขียวจะเป็นสีฟ้าเหมือนกับพวกRolex Submariner เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมอัดไฟฉายก่อนเร่งให้ดู เห็นไหมครับนี่ สวยมากเลยผมบอกเลยพรายน้ำเนี่ยผมไม่รู้มาก่อนนะครับเพิ่งมารู้ตอนมาเล่นตอนได้นาฬิกามานี่แหละมาเล่นถึงแบบรู้แม่งสวยว่ะ เนี่ยพรายน้ำมันจะเป็นแบบสีฟ้าๆนะ มันจะไม่เป็นสีเขียวๆเหมือนกับพวกรุ่น diver อื่นๆนะครับก็ผมว่าความสว่างอะค่าการมองเห็นคงจะสู้สีเขียวไม่ได้หรอกมันไม่เด้งเท่าแต่ว่าเนี่ยสีเนี่ยมันดูสวยกว่านะครับแล้วมันก็ดูแพงกว่าด้วยนะครับก็ทำมาสมกับราคานาฬิกามันดี นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนาฬิกาข้อมือเรือนนี้นะครับก็ ท่านใดที่ชอบนาฬิกาทรงแบบวินเทจหน่อยนะแต่ว่า จะไปเล่นนาฬิกาวินเทจอะมันเล่นได้อย่างเดียวฮะมันใส่ใช้งานชีวิตประจำวันนะต้องบอกว่ามันก็ใส่ได้แหละแต่มันก็ต้องใส่แบบระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านใดที่ไหวก็อาจจะไปเล่นวินเทจจริงๆเลยก็ได้นะครับราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าท่านใดที่ชอบแค่กลิ่นของนาฬิกาวินเทจอะนะในความรู้สึกผมซึ่งผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะผมชอบ ของหน้าตาวินเทจนะครับแต่ว่าไม่เอาของวินเทจเลยเพราะว่าผมขี้เกียจดูแลนะครับไอ้แบบนี้มันไม่เสียไม่เจ๊งไม่ซ่อมไม่น้ำเข้าไม่อะไรแน่ๆนะครับนาฬิกามันจะได้อยู่เป็นนาฬิกาไปเราสามารถใช้งานได้แบบปกติแต่ว่า มันก็ดูสวยงามแบบวินเทจดีก็เนี่ยถ้าใครชอบสายนี้นะครับเดี๋ยวไว้ทยอยผมจะเอานาฬิกาทยอยมาให้ดูผมมีนาฬิกาแบบนี้หลายเรือนเลยนะครับที่เป็นแบบนาฬิกาออกใหม่แต่ว่าทำแบบหน้าตานาฬิกาโบราณนะครับคือผมชอบทรงนี้นะครับใส่ใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องระมัดระวังอะไรมันมากนะครับมันไม่เจ๊งไม่หนามเข้านะแล้วก็ได้ลุคแบบนาฬิกาวินเทจนะก็แนะนำเลยนะครับอีกรุ่นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยแหละที่ผมว่าแม่งแบบมันใช่เลยนะครับสำหรับ นาฬิกาข้อมือที่มันดูแบบเนี่ยนะดูวินเทจมากเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับOzzy Toy Rooms นะครับตอนที่ 40 นะฮะก็เช่นเคยนะครับชอบไม่ชอบตรงไหนติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะได้เอาไปพัฒนาในคลิปถัดๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ